สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ เสียงจากห้วงสำนึก โดยคุณสุรวิชช์ วีระวรรณมานำเสนอครับ ก้าวไกลเศรษฐาจะรอดไหม สังคมไทยกำลังจับตาสองคดีสำคัญในศาลรัฐธรรมนูญ คดีแรกคือคดียุบพรรคก้าวไกลที่จะตัดสินในวันที่ 7 สิงหาคม คดีที่2คือคดีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่จะตัดสินในวันที่ 14 สิงหาตอนนี้เจอใครก็ถามว่าสองคดีนี้จะจบลงอย่างไร ถ้าถามผม ผมคิดว่าโอกาสของพรรคก้าวไกลที่จะรอดนั้นมีน้อยมาก เมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเคยชี้แล้วว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลนั้น ต้องการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อพฤติกรรมเช่นนี้ถูกชี้ไว้แล้วโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วกลับมาถามตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่ามีความผิดถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่ ผมก็ไม่คิดนะว่า โดยหลักการของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วกฎหมายและรัฐธรรมนูญจะสามารถอนุญาตให้พรรคการเมืองกระทำการเช่นนั้นได้ มีคนบอกว่า ถ้าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบก็จะทำให้พรรคการเมืองใหม่ที่พวกเขาตั้งขึ้นยิ่งเติบโตเหมือนตอนยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วมาเป็นพรรคก้าวไกล ปรากฏว่าเมื่อมีการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลก็ได้รับการเลือกตั้งมากกว่าเดิมเท่าตัว ดังนั้น เลือกตั้งครั้งหน้า พรรคใหม่ของพวกเขาอาจจะชนะแบบถล่มทลาย แต่ผมกลับไม่มองตรงนั้นสำคัญกว่าหลักการและบรรทัดฐานของกฎหมาย ถ้าพรรคก้าวไกลกระทำความผิดตามกฎหมายและโทษถึงขั้นยุบพรรคก็ต้องยุบ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้น ก็เป็นเรื่องของประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริง จริงๆแล้วพรรคก้าวไกลก็รู้อยู่ว่าไม่สามารถต่อสู้ในเนื้อหาและข้อเท็จจริงได้ หากฟัง9ข้อต่อสู้ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์แถลงออกมา ล้วนแล้วแต่เป็นการต่อสู้ทางเทคนิคทั้งสิ้น เช่นบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยข้อเท็จจริงใหม่ รวมถึงคล้ายกับยอมรับสภาพว่าน่าจะถูกยุบพรรค จากที่แถลงออกมาว่าโทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารจำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องได้สัดส่วน การพิจารณาถูกต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารในช่วงที่ถูกกล่าวหา ซึ่งจากข้อนี้สะท้อนว่าพรรคก้าวไกลรับสภาพแล้วว่าโดนแน่ๆส่วนพรรคใหม่ของพวกเขาหากถูกยุบจะชนะการเลือกตั้งมากขึ้นกว่าเดิมอีกในการเลือกตั้งครั้งหน้าไหม ส่วนตัวผมเชื่อว่า พรรคก้าวไกลอาจจะชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งอีก แต่ไม่น่าจะชนะจนถล่มทลายสามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ เพราะทางเดียวที่พรรคก้าวไกลจะได้อำนาจรัฐก็คือ ต้องชนะด้วยพรรคเดียวเกินกึ่งหนึ่ง และผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะไม่มีสสบัญชีรายชื่อแล้ว ดังนั้นโอกาสของพรรคก้าวไกลก็ยิ่งจะน้อยลง ที่สำคัญต้องดูตัวบุคคลว่า ถ้าพรรคถูกยุบใครจะเป็นผู้นำพรรคคนใหม่ออกมาต่อสู้ ต้องยอมรับนะครับว่าการนำพรรคของพิธานั้น สามารถสร้างความโดดเด่นให้กับพรรคได้มากกว่าธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เพราะมีคาริสมาที่มากกว่าธนาธรและต้องยอมรับว่าพิธาเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทในระดับตุ๊กตาทองเป็นนักสร้างภาพที่หาตัวจับยาก ส่วนกรณีของเศรษฐานั้นผมเชื่อว่า โอกาสรอดน่าจะอยู่ที่ 60-40 คือโอกาสไม่รอด 60 และโอกาสรอด 40 ประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาคือมติ 6-3 เสียงข้างมาก 6 เสียงให้รับคำร้องประกอบด้วยนายปัญญาอุชชาชนนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมนายวิรุณแสงเทียนนายจิรนิติหวานนท์นายนพดลเทพพิทักษ์นายบรรจงศักดิ์วงปราด ทั้ง6เสียงมีความเชื่อไปในแนวทางว่าการกระทำของนายเศรษฐาอาจจะเข้าข่ายความผิดตามที่ถูกร้อง และใน6คนนั้นมี4คนบอกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ มี2คนที่บอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ส่วนที่บอกว่านายเศรษฐาไม่มีความผิดไม่ต้องรับคำร้องมี3คนคือ นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายอุดมรัตน์อมฤตและนายสุเมธรอยกุลเจริญ3คนนี้แทบจะไม่ต้องลุ้นแล้วเชื่อว่ามติหลังการวินิจฉัยออกมาจะไม่เป็นอย่างอื่น ก็น่าจะยืนยันว่านายเศรษฐาไม่มีความผิด ส่วนมติ5-4ไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นมี2คน จากมติ6เสียงที่ให้รับเรื่อง แล้วบอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ คือนายนพดลและนายบรรจงศักดิ์เมื่อไปรวมกับ3เสียงที่ไม่ให้รับเรื่องจึงกลายเป็นมติ5-4ดังนั้นต้องจับตาดูว่า นายนพดลและนายบรรจงศักดิ์จะมีมติเช่นไร เพราะที่ทั้งสองบอกให้รับเรื่องแต่ให้ทำงานต่อได้นั้นอาจมองได้ว่าการกระทำอาจจะไม่ชัดเจนว่าเข้าข่ายความผิดจึงไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ และสุดท้ายถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเศรษฐามีความผิดก็แสดงว่าการตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีนั้นขัดกับมาตรฐานทางจริยธรรม ย่อมส่งผลต่อไปว่า นายพิชิตนั้นขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรี แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเศรษฐาไม่มีความผิดก็ต้องอธิบายด้วยว่านายพิชิตนั้นยังมีคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ด้วย ทางที่ไม่น่าจะออกได้ก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเศรษฐาไม่ผิดแต่กลับชี้ว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีเพราะมันจะดูขัดแย้งกันเองถามว่าถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วเศรษฐาถูกชี้มูลว่ามีความผิดต้องพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไร สมการทางการเมืองจะเปลี่ยนไปไหม ส่วนตัวผมเชื่อถ้าพรรคก้าวไกลถูกยุบก็ไม่น่าจะมีผลเปลี่ยนแปลงมากนัก นอกจากอาจทำให้พรรคก้าวไกลกลายเป็นพรรคอันดับ2ในสภารองจากพรรคเพื่อไทย เพราะกรรมการบริหารพรรคหลายคนถูกตัดสิทธิ์รวมไปถึงนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคและตัวพิธาเอง ตัวผมไม่เชื่อนะว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลจะถูกช้อนไปอยู่พรรคการเมืองอื่น เพราะสมาชิกส่วนใหญ่เป็นพวกโนเนมที่ได้รับการเลือกตั้งเพราะพรรค ดังนั้นถ้าจะย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นในสมัยหน้าก็จะสอบตกอย่างแน่นอนนอกจากได้ข้อเสนอที่ทำให้ตาลุกวาว ส่วนสภาพของรัฐบาล ถ้าเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งผมไม่คิดว่าสมการในพรรคร่วมรัฐบาลจะเปลี่ยนไปและผมไม่คิดว่าทักษิณเจ้าของพรรคเพื่อไทยจะยอมให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลุดมือไปอยู่ในพรรคการเมืองอื่น แม้หลายคนคาดหวังว่านายอนุทินชาญวีรกูลอาจจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะขณะนี้พรรคภูมิใจไทยสามารถยึดครองพื้นที่วุฒิสภาได้อย่างเด็ดขาด แต่ต้องไม่ลืมนะว่าสวชุดนี้ไม่ได้มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีเหมือนชุดก่อน ส่วนตัวผมเชื่อว่า จะเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธารมากกว่า เพราะไม่เชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยจะไปต่อรองกับพรรคเพื่อไทยได้ ส่วนที่ไพศาลพืชมงคลกุนซือคนดังเคยบอกว่า พรรคภูมิใจไทยจะจับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลนั้น ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ 100% เพราะสองพรรคนี้รวมกันยังไม่ถึงครึ่งแล้วคิดจะมีพรรคไหนเข้าไปร่วมตั้งรัฐบาลที่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล จึงเป็นเรื่องที่ถูกเต้าขึ้นมาโดยกุนซือคนดังมากกว่า การเมืองไทยในช่วงเดือนสิงหาจึงห้ามกระพริบตาเพราะจะชี้ว่า อนาคตการเมืองไทยนั้นจะเดินไปทางไหนและสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ